เร็วมาก
สาวสกลคนญ้อกับบ่าวเยอรมัน เฮฮา
ต่อจากคลิปเที่ยวที่แล้วนะคะทุกคน นี่เราก็ข้ามมานอนฝั่งเยอรมนีนะคะ นี่ค่ะ เป็นที่พักฟรีนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วเช้านี้เราก็จะข้ามไปเดนมาร์กอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่ค่ะก็มีรถบ้านมาพักบ้างปะปลายนะคะ นี่หลายคนคงจะสงสัยว่าทำไมไม่พักที่เดนมาร์กเลย เพราะว่าเราไปถึงเมื่อคืนก็ค่ำแล้วนะคะ เราก็เลยหาที่พักยากนะคะ ก็เลยกลับมานอนที่เยอรมนีค่ะ เราไม่ได้หาที่พักไว้นะคะ เพราะว่าเป็นทริปปุ๊บปั๊บนะคะ นึกอยากจะไปก็ไปเลยนะคะ เพราะว่าไม่ไกลจากเยอรมนีนะคะ ใช้เวลาไม่กี่ชั่วโมงก็ถึงค่ะ เพราะว่าเราพักอยู่ทางเยอรมนีตอนเหนือนะคะ อยู่ใกล้กับเดนมาร์กค่ะ นี่ค่ะ สองข้างทางก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้จะเป็นถนนที่มุ่งไปสู่เกาะโรโมเลยนะคะ เกาะที่เราจะไปวันนี้คือโรโมค่ะ ไปได้ทั้งทางเรือแล้วก็ทางถนนนะคะ แต่สำหรับเราคือถนนง่ายสุดค่ะ เพราะว่าเขามุ่งตรงไปที่เกาะเลยนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะไปที่พักเลยนะคะ เป็นอันดับแรกนะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นทะเลนะคะ สองข้างทางเลยค่ะ นี่ค่ะ ถึงที่พักแล้วนะคะ นี่ เราก็จะพักที่นี่สองคืนกับอีกสามวันนะคะ นี่ รถบ้านรถเยอะมากเลยนะคะ นี่ทุกคน กับข้าวมื้อแรกที่เดนมาร์กนะคะ นี่ทำเอง ในข้าวนะคะ หุงข้าว กินกับเนื้อรวนเนื้อนะคะทุกคน ที่ขาดไม่ได้เลยนี่ค่ะ นี่ มาค่ะทุกคน อุ้ย
Muss mal die scharfe Soße holen.
ไอเพิ่นจะลอง น้ำจิ้มเผ็ดนะคะทุกคน
Gleich wieder Uhr. Uhr.
ข้าวนะคะ หุงเอง
Mal gucken, ob ich das essen kann. Mhm, lecker. Lecker.
<laughs> หลังจากที่เราจอดรถไว้ที่แคมปิ้งนะคะทุกคนแล้วก็ ปั่นจักรยานค่ะ เพื่อที่จะไป ทะเลนะคะ นี่ สองข้างทางก็จะเป็น ป่าข้าวโพด <laughs> มีแต่ป่าข้าวโพดนะคะทุกคนดูสิ นี่ปั่นจักรยานไปนะคะทุกคน วันนี้อากาศ เอ่อ พอดีนะคะ ไม่ร้อนไม่หนาวมากเท่าไหร่ พอดีนะคะ <laughs> แต่จะให้ลุงเล่นน้ำคงไม่ไหวค่ะ <laughs> อากาศเย็นอยู่ค่ะ นี่ <laughs> ไปดูทะเลเดนมาร์กกันค่ะทุกคน ทุกคนเห็นเนินไกลๆนู่นไหมคะ นั่นแหละค่ะที่เราจะปั่นไปนะคะ นู่นเลย ปั่นไปเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่คือ แผนที่เกาะโรโมนะคะ นี่ เราก็มาชายหาด ชื่ออะไรอ่านไม่เป็นนะคะ เพราะว่าเป็นภาษาเดนมาร์กเนาะ นี่ค่ะ นี่ทุกคนเพิ่งมีโอกาสได้เห็นเป็นครั้งแรกเลยนะคะ ชายหาดแบบนี้ค่ะทุกคน เอารถลงไปบนชายหาดได้นะคะ นู่นเลยค่ะ ไกลมาก ก่อนจะไปถึงนะคะ เราก็เจอเจ้าสิ่งนี้ค่ะ น่าสนุกมากเลยนะคะ ไม่เล่นไม่ได้นะคะ คงต้องลองสักครั้งหนึ่งนะคะ มาแล้วนะคะ ไปเล่นกันเลยค่ะทุกคน มันเจ๋งมากเลยนะคะทุกคน อ่า เจ้าเครื่องเล่นนี้คือใช้แค่ ลมช่วยนะคะทุกคน นี่ไอ้บ่าวสนุกใหญ่เลย ไม่ได้ใช้น้ำมันหรือว่าไฟฟ้าอะไรเลยนะคะ ใช้ แรงลมเท่านั้นนะคะช่วยค่ะ นี่ เราเรียกมันว่าเรือใบบนบกนะคะ นี่ โอ้ เย้เย้เย้ เร็วมาก หลังจากเล่นเครื่องเล่นเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาเดินชมชายหาดกันค่ะ ลืมบอกไปนะคะ เครื่องเล่นราคาจะตกอยู่ที่หนึ่งชั่วโมงห้าสิบยูโรนะคะ ก็คุ้มอยู่นะคะทุกคน นี่ค่ะ นี่เป็นโดยชายหาดนะคะ อันนี้ทาชายหาดนี้เดินยากนิดนึงนะคะ เพราะว่าเห็นขาวๆนี่คือเปลือกหอยทั้งหมดเลยนะคะทุกคน นี่ก็จะเป็นน้ำทะเลเดนมาร์กค่ะ มีแมงกะพรุนมาเกย ตื้นน้ำตายอยู่ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ทางยาวมากเลยนะคะ นี่ น้ำลดนะคะ แมงกะพรุนว่ายลงน้ำไม่ทันนะคะ อืม คนก็มีประปรายนะคะ เขาจะไปอีกฝั่งหนึ่งเนาะ นี่ก็จะมีว่าวขายด้วยนะคะ นี่ นี่ค่ะ วันนี้วันแรกนะคะ เราเอาจักรยานมานะคะ ปั่นจักรยานมาหูไกลมากค่ะทุกคน แบบเหนื่อยเลยนะคะ แต่ทรายก็ ไม่ได้ทำให้จักรยานฝืดนะคะ ก็ปั่นมาได้นะคะ นี่แต่จะไกลมากค่ะ สุดลูกหูลูกตาเลยนะคะทุกคน นี่ เขาเอารถ บ้านมากันนะคะ นี่รถบ้าน มาแค่ช่วงกลางวันนะคะ นี่มีม้าด้วย ชักจะเริ่มหิวแล้วนะคะทุกคน หิวแล้วนะคะ มาเดนมาร์กเราต้อง ไปกินเจ้าสิ่งนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
Okay, thank you. Oh.
มาเดนมาร์กต้องกินนะคะฮอทดอกสีนี้นะคะ แดงๆนี้นะคะทุกคน <laughs> ว้าว
Kann ich hier reinpacken.
ก็จะมีหลายแบบอยู่นะคะทุกคน แต่เราจะกินสีแดง original อืม เราก็จะใส่ พวกซอส โอ้ โอ้ แล้วก็แตงกวาดอง ว้าว Look yummy.
Ja, looks yummy, yeah, yeah.
Thank you. ว้าว
Super.
นี่ค่ะ
Sieht gut aus. Oh.
ข้างในก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน อืม ก็จะมี มาเดนมาร์กต้องกินนะคะทุกคน นี่ พระเอกมิวสิก <laughs> นี่ก็จะเป็นท่าเรือนะคะ นี่ ท่าเรือข้ามฟากมานะคะ แต่เรามาทางรถยนต์นะคะ มาทางนี้ ส่วนอันนี้คือแผนที่ที่มานะคะ นี่เราขับมาทางนี้เลยค่ะ แล้วก็มาลงที่ ROMO เลยนะคะ นี่สะดวกมากค่ะทุกคน เช้าวันที่สองนะคะที่ เดนมาร์กค่ะ ตอนนี้ ไอ้บ่าวกำลัง ทำกาแฟนะคะ ต้มกาแฟเนาะ นี่ ส่วนทางนี้คือ ข้าวนะคะ ขาดไม่ได้คือข้าวค่ะ นี่นะคะ ชายหาดอีกที่หนึ่งนะคะ เมื่อวานเราไปจักรยานนะคะ เหนื่อยนะคะ วันนี้เราเลยมารถยนต์นะคะ นี่สามารถไป บนชายหาดได้เลยนะคะทุกคน นี่ ชายหาดบ้านเขาก็กว้างมากนะคะ นี่ ทุกคนดูสิ แต่จะสังเกตได้นะคะที่ที่เดนมาร์กนี่ไม่มีภูเขานะคะ อันนี้ก็จะเป็นแค่ทรายที่เขาพัดมาแล้วก็ กองรวมกันเป็นเนินนะคะ นี่แล้วก็มีหญ้าเกิด นี่เห็นไหมทุกคน ทะเล ทราย <laughs> กว้างมากนะคะ สามารถเอารถขับมาได้เลยนะคะ ทุกคนดูสิ เดินคงไม่ไหวค่ะ เมื่อวานแบบเหนื่อยมากนะคะ เมื่อวานปั่นจักรยานนะคะ นี่ แต่เขาไม่อนุญาตให้พักที่นี่นะคะ ให้พักบนชายหาดนะคะ กฎของเขาคือไม่ให้พักที่ชายหาดนะคะ แต่กลางวันนี่คือเอามาจอดแบบนี้ได้นะคะ ทุกคน สุดยอดจริงๆค่ะ นี่ นี่นะคะ เราก็เลี้ยวมานี่ ดูชายหาดเขาสิทุกคน แบบเพิ่งเคยเจอนะคะ แบบเนี้ย เพิ่งเคยมาค่ะ ที่แบบว่าเอารถลงมาชายหาดได้ โอ้ เขาวิ่ง นี่ค่ะทุกคน แบบ Amazing มากนะคะ สำหรับสาวญ้อเมืองสกลคือแบบไม่เคยเจอค่ะ ก็จะตื่นเต้นนะคะ แบบ โอ้ เขาเอาแบบ รถแคมปิ้งมาจอดเลยนะคะ แต่เสียดายเขาไม่ให้พักค้างคืนนะคะ พูดอีกก่อนนะ <laughs> นี่ค่ะทุกคนชายหาดเดนมาร์กนะคะ เดนมาร์กนะ ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน ได้ยินเสียงสู้สู้ไหมคะทุกคน ทะเลบอกให้เราสู้สู้นะคะ นี่ สวยมาก นี่ แต่มีก็มีแมงกะพรุนนะคะนี่ คนก็มาเกยตื้นตายอยู่นะคะ โอ้หลับพักผ่อนเสร็จแล้วนะคะ เราก็เดินทางไปร้านอาหารนะคะ ไปหากินข้าวนะคะ เริ่มหิวแล้วนะคะ นี่ก็จะสี่โมงเย็นจะห้าโมงเย็นแล้วค่ะ เดินมาจากทะเลเขาก็จะมีแคมปิ้งนะคะ ตรงนี้ รถเยอะมองไม่เห็นเลยนะนี่เราก็จะมาหาอะไรกินตรงนี้กันนะคะ รถเยอะมาก วันนี้เรามากินบุฟเฟ่อาหารจีนค่ะทุกคนนี่ มีให้เลือกเยอะแยะมาก ตระการตามากเลยค่ะโอ้ยน่ากินมากๆ นี่ ฝั่งนู้นบ้างมีอะไร นี่ เขาบอกว่าอีกยี่สิบนาทีเราจะ เขาจะเสิร์ฟซูชินะคะ นี่ น่ากินมาก อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้ซุป ซุปไข่ นี่อะไร ซุปปักกิ่ง อย่าปักกิ่งซุป <laughs> นี่ก็จะเป็นพวกสลัดนะคะ แล้วก็ผลไม้ มีไอศครีมด้วย หลายรสอยู่นะทุกคน นี่ แล้วก็มีท็อปปิ้งโรยหน้าอยู่ แล้วก็นี่ขนมหวาน นี่คอกาแฟนะคะ สำหรับใครที่อยากกินกาแฟเนาะ นี่ เราไปชิมกันเลยเนาะค่ะ นี่นะคะ อาหารที่เลือกตักมากินนะคะ บุฟเฟ่ค่ะทุกคน นี่ มีทุกอย่าง นั่นก็จะเป็นซุปปักกิ่งนะคะ นี่ซุปปักกิ่ง อร่อยนะคะทุกคนนี้ ส่วนของไอ้บ่าวเหรอ นี่
Gut.
ของไอ้บ่าวก็ประมาณกันนะคะ อืม ขอตัวกินข้าวก่อนนะคะ ทุกคนค่ะ ที่ ที่เดนมาร์กนะคะ เขาจะมีน้ำใส่น้ำแข็งให้นะคะ เป็นอะไรที่ปลื้มปริ่มยินดีมากเลยนะคะ เพราะว่าอินเยอรมนีไม่มีให้นะคะ น้ำ น้ำเพียวๆค่ะ แต่อันนี้เขามีน้ำแข็งให้นะคะทุกคน โอ้ย ตื่นเต้นค่ะ <laughs> สามีแบบ
Aber mach mit dem Eis spielen. Du bekommst <laughs> Namen hier mit dem Eis.
Danke นี่ นี่ทุกคน
Ich glaube, ich den Namen ändern.
เป็นอะไรที่อยาก present มาก โอ้ เดนมาร์กก็คือคล้ายประเทศไทยเลยนะคะ เขาจะมีน้ำแข็งเสิร์ฟพร้อมน้ำให้นะคะ แต่ที่เยอรมนีไม่มีนะคะ นี่ค่ะทุกคน ซูชิลานตามาก น่ากินมากค่ะทุกคน ว้าว เดี๋ยวขอตักเลือกซูชิก่อนนะคะ นี่นะคะ คือ ซูชิที่เลือกมากินนะคะ นี่ จิ้มเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ส่วนของไอ้บ่าวล่ะ ของไอ้บ่าวประมาณนี้ เดี๋ยวขอตัว เคลียร์เจ้าพวกนี้ก่อนนะคะ ค่าเสียหายนะคะทุกคน กินเสร็จแล้วเราก็มาเดิน เล่นนะคะ เดินเล่นที่ไหนวะติ เดินเล่นที่ป่านะคะทุกคนดูสิ มองไปทางไหนก็มีแต่ป่านะคะ โอ้ย โอ้ย คนอ้วนเหนื่อยนะคะ โอ้ย โอ้ยใหญ่ๆนี่ค่ะ ป่าที่เดนมาร์กนะคะ ป่าเขาไม่น่ากลัวเลยนะคะทุกคนดูสิ นี่รถเราจอดอยู่ตรงนั้น อันนี้จะเป็นบังเกอร์นะคะที่อดอล์ฟฮิตเลอร์ทำไว้นะคะทุกคนนี่ หลุมหลบภัยนะคะ สมัยอดอล์ฟฮิตเลอร์เลยนะคะทุกคน ดูสิ แต่เข้าไปไม่ได้นะคะ เพราะเขาล็อกแล้วเนาะ นี่ เดี๋ยวจะพาไปดู อันเล็กๆที่เขาสามารถเข้าไปได้นิดหน่อยนะคะ นี่ ก็จะมีหลุมแบบนี้นะคะ อุ้ย เข้ามาก็จะแบบนี่เขาล็อกไว้ เอ้ยบล็อกไว้นะคะ ประมาณนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นนี่ค่ะ หลุม ภายในประมาณนี้นะคะทุกคน นี่เนาะ ไม่รู้ว่ายืนได้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวลองเข้ามานะ พอดีตัวเลยนะคะ ประมาณนี้นะคะทุกคน ข้างบนนี้น่าจะเป็นแบบไว้เปิด ขึ้นลงนะคะ เนี่ย หลุมมันก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นบันไดนะ นี่เนาะ ประมาณนี้ค่ะ อันที่เข้าได้นะ ส่วนอันที่เข้าไม่ได้นี่ค่ะ เขาล็อกไว้นะคะ เนี่ยทุกอย่างแบบ หลุมหลบภัยสมัย อดอล์ฟ ฮิตเลอร์เลยนะคะทุกคน ที่เดนมาร์กนะคะ อดอล์ฟทำไว้ ข้างในมีอะไรช่วยดูหน่อยค่ะ ข้างในมีอะไร มีไหม ไม่มีเนาะ เป็นแบบนี้เนาะ นี่ ข้างใน อุ้ย <laughs> ลมพัดก็กลัวแล้วนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้ค่ะ เสียดายเข้าไม่ได้นะคะ ข้างในก็จะเป็น รูกลวงๆแบบนี้นะคะ นี่ก็จะเป็น รูระบายไว้หายใจนะคะ คาดว่าเนาะ นี่แหละค่ะทุกคน นี่ ดูเผินๆ ใครจะคิดว่าที่นี่เป็นหลุมหลบหลบภัยนะคะ ทุกคนดูสิ เขาทำเป็นเนินเขาแล้วก็บังไว้เลยนะคะ ทุ่งหญ้านี่ คนแบบ เขาสร้างไว้เยอะมากเลยนะคะ ไอ้หลุมหลบภัยแบบนี้ค่ะ ไม่รู้ว่าไปถึงไหนนะคะ อาจจะ ทั่วป่าเลยนะคะ ด้านล่างอ่ะ สุดยอดค่ะ นี่ค่ะ มีดาราจำเป็นด้วยนะคะเนี่ย <laughs> โอเค ก็จบลงแล้วนะคะ ทริปสั้นๆของพวกเราค่ะ สองคืนกับอีกสามวันนะคะ นี่ค่ะ เราก็กำลังจะเดินทาง กลับเข้าฝั่งเยอรมนีนะคะทุกคน กลับทางเดิมนะคะ นี่ ทะเลเดนมาร์กสวยค่ะ ท้องฟ้าสดใสปลอดโปร่งค่ะ บ๊ายบายนะเดนมาร์ก แล้วพบกันใหม่นะ นี่ค่ะ เข้ามาฝั่งเยอรมนีแล้วนะคะ เดี๋ยวเรา เอ่อ เดินเล่นที่เมืองนี้ก่อน แล้วก็หาอะไรกินก่อนนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะคะ ยังไงคลิปนี้เราก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้พวกเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ